สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็น Nova Keeper สายสัตว์เทวะร่าง 2 นะครับ มาดูสิว่ามีนะมาดูกันเถอะ ตัวเริ่มสัตว์เทวะไฮเกอร์ใส่1 trigger ก็ปกตินะครับ ใส่นี่4ใบ4รอ4เอ้ยขอโทษครับรอ4คิว4นะครับ คือใส่โอเคไม่ทำเสียละใช่ก็ใส่ในนี้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เพราะเรามีตัวตีแรงแล้วนะครับ ก็มาดู combo ว่าเรามีอะไรบ้างมาดู แล้วก็สัตว์เทวะร่างสัตว์เทวะไอตัวยืนตัวบิน ใส่4นะครับ แล้วสัตว์เทวะตัวเพิ่ม stand ใส่4นะครับ แล้วก็ไอตัวที่มันเทบอกว่า ตัวนี้ ตัวเพิ่มโจทย์แล้วเพิ่มแล้วค่าคอสจะลดเพิ่มใส่3แล้วตัวนี้ตัว boost มาตรฐานเก่งสุดใส่นี้ ใส่2นะครับคือเทคก็ข้างงงนะครับมันบอกว่า อยู่นี้ boost ทิ้งมือในขณะคู่แข่งกำลัง call ถ้าอยู่นี้เคยถูก boost แล้วทำการโจมตีใน turn นั้น หากคู่แข่งไม่ call ไม่พร้อม2ใบหรือมากกว่าจะ call ไม่ได้ รวมถึงการต่อสู้อยู่ดีด้วยก็คือ ต้อง boost เสร็จ boost ตัวไม่ต้องจ่าย cost แล้วก็ turn ถัดไปก็ boost ต่อแล้วใช้ค่า cost ใช้เทคมันได้เลยนะครับ ตัวนี้นะข้างดีแน่นอนใส่ตัวนี้ไปเลย2ใบมาดูก็มี combo มีอะไรบ้างมาดูกันเถอะเดี๋ยวตอนนี้เสร็จก็มาดู combo กันเถอะ นะครับ แจ็คเก่งสุดใส่นี้ ใส่4นะครับตัวนี้ก็มาข้าง ตัวปิดเกมนะครับแล้วก็ใส่จก จอมโจมคิด4ใบนะครับแล้วก็ ตัวนี้ใส่4เช่นกันตัวนี้ไม่ติดสัตว์เทวะนะครับ เกรด2ไม่ติดสัตว์เทวะ คือใส่สาเหตุไม่ใส่สัตว์ติดสัตว์เทวะเพราะว่า คือเวลาเล่นน่ะ เรา ride van ตัวนี้ใช่ไหมสมมติ แล้วเรา ก็ สมมติเราจะ ride van ตัวนี้เลือก unit มาบวก 5,000 นะครับ หรือ call ตัวนี้มัน text มันต้อง call ในช่วง call ใน อยู่ตรงช่อง Excel นะครับตัวนี้ ก็มีเกรด2มีเท่านี้ก็ไปดู combo กันเถอะข้ออย่างนี้ก่อน ต่อไป ใส่4นะครับแล้วก็สัตว์เทวะตั้ง1ใส่4แน่นอน ก็ล่างใส่ประมาณเท่านี้ นะมาดู combo กันเลย ก็แน่นอน เรา ride เกรด1ก็จบแค่นั้นอะไรก็ได้แล้วแต่ แล้วก็เรา ride เป็นตัว ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ call มานะครับ แล้วก็ call ตัวนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็รอตีเอานี้รอตีนี่ก่อนใช่ไหม แล้วก็นี่ก็รอตีได้ใช้ก็รอตีนี่เสร็จนะครับ ก็เริ่มเดินมาเราก็ stand รอนี่ stand ไม่ได้ แล้วเราจะ ride ตัวนี้ หรือจะตัวนี้ก็ได้ เอ้ย แล้วตัวนี้ก็ได้ แล้วแต่นะครับ เราจะ ride ตัวนี้ลงมา Excel 2 จบ แล้วก็คาราบ้านลงมาคาราบ้านหนึ่ง จั่วหนึ่งแล้ว call หนึ่งตัว ก็คือ call ที่ผมบอก ตัวนี้ไม่ติดสัตว์เทวะ ตัวนี้มันบอกว่าลงมาในช่องวีหรือ rear guard ที่มีเพิ่มอยู่อีนี้เลือกอยู่หนึ่งใบบวก5,000นะครับ บวก5,000ตัวนี้ แล้วนี่ ตีนะครับ ตีไม่ hit ก็ stand หรือ hit ก็ว่าไป นะครับ แล้ว call อันนี้เพิ่มอีกด้วย นะครับ เรา ตีก็ได้ว่าหนึ่ง ก็ stand ตัวนี้ ตีใช่ไหม จากนั้น ก็เรานี้ตีได้เช็คอะไรว่าไปอันนี้ตีต่อ แล้ว stand ลุก แล้วนี่ตีต่อ นะครับ แล้วนี่ตี ต่อครับ แล้วเราหลังจากเรา ทำเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็รอ stand and รอนะ อันนี้ไม่ stand แล้วรอ ride สัตว์เทวะไปเลย แล้วก็เราค่า call เรามีตัวนี้อยู่ใช่ไหมแล้ว call มา soul blast หนึ่ง ก็ลุกถ้าลุกสองใบหรือมาก Excel 2ว่าไป soul blast หนึ่งโจหนึ่งนะครับ ก็เรา call ตัวนี้ลงมาไปเลย จะ call ตัวนี้ลงมานะครับ แล้วก็ ถ้าเราไม่มี boost ก็เราใช้ตัวนี้ boost ก็ได้ นะครับ นี่ผมบอก ตอนช่วง boost มันเคยก่อนนะครับ แล้วก็ ตีไปเลยนะครับ ตีเสร็จก็อะไรว่าไป อันนี้ ตีเสร็จก็ตีไม่ hit text นี่บอกว่ามืออากาศตีไม่ฮิตก็ ลุก แล้วตีต่อนะครับ มีอยู่20,000ตีแหวนและเทคนี้มันบอกว่าถ้ามันติดสัตว์เทวะ soul blast หนึ่ง ลุก นะครับ และเช็คอะไรว่าไป แล้วก็นี่เทค เลือก unit หนึ่งใบแถวหน้า stand ลุก เท่านี้แล้วก็นี่ตีอีกรอบ พอตัวแล้วโอ้คิดว่าบวกเข้าลืมไปขอไปด้วย ตีปุ๊บ แล้วก็เรานี่ตีต่อ ปุ๊บตีสุดท้ายก็บวก2,000 dam เรา มี dam สี่ใบก็12ก็เป็นที่เอ็ดตีที่เอ็ดที่หกตี นะครับตัวตีมือหลาย wave นะครับ เอาล่ะนี่มีคือ combo ประมาณเท่านี้นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอปืน